สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงไก่หน่อไม้กันนะคะ มีส่วนผสมดังนี้นะคะ มีเนื้อไก่นะคะ วันนี้เราใช้ส่วนสะโพกเนาะ ล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ค่ะ วันนี้เราใช้หน่อไม้ดองแบบ หั่นเป็นเส้นนะคะ มีหัวกะทิค่ะ หางกะทิ พริกแกงเผ็ดค่ะ น้ำปลาและน้ำตาลปี๊บเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยใบโหระพาค่ะ เราไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำหางกะทินะคะ มาตั้งไฟนะคะ รอจนเดือดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำหางกะทินะคะ ตั้งไฟรอจนเดือดนะคะ พอเดือดแล้วเรานำเนื้อไก่ที่ เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปได้เลยนะคะ นำเนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่หม้อได้เลยนะ ขั้นตอนนี้คือเราต้มให้ไก่สุกนะคะ เพื่อให้เนื้อไก่มันนุ่มนะคะ ตอนเวลานำไปแกงนะคะ ตอนที่ใส่เนื้อไก่ลงไปในหางกะทินะคะ เราพยายามคนให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่คาวนะคะ ใส่ไปจนหมดเลยนะคะ วันนี้เนื้อไก่ที่เราใช้ประมาณ1กิโลนะคะ พริกแกงเราใช้ประมาณ1ขีดนะคะ กะทิที่เราใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ หรือถ้าบ้านไหนใช้เป็นกะทิกล่องก็ประมาณ1กล่องนะคะ แล้วขั้นตอนนี้ก็รอให้ไก่สุกนะคะ พอน้ำกะทิเดือดนะคะ เนื้อไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้สัก พักหนึ่งนะคะ เพื่อให้เนื้อไก่มันนุ่มเนาะ แล้วเราก็จะนำน้ำกะทิเนี้ยนะคะ ไปทำการผัดกับพริกแกงนะคะ พอเนื้อไก่นุ่มแล้วเราก็ปิดแก๊สพักไว้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปรวนพริกแกงกันนะคะ เรามาทำการรวนพริกแกงกันเลยนะคะ นำหัวกะทินะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่กระทะนะคะ ตั้งเตานะคะ ตอนนี้เราจะค่อยๆใส่หัวกะทิเข้าไปนะคะ เพื่อทำการรวนพริกแกงนะคะ เลยเราจะใส่ไปประมาณ2ทัพพีนะคะ แล้วก็พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณ1ขีดเนาะ กับไก่1โลนะคะ ค่อยๆรวนไปนะคะ โดยการใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อให้ ตัวหัวกะทิแล้วก็พริกแกงนะคะ เข้ากันแล้วก็แตกมันนะคะ เพื่อความหอมของแกงเราเนาะ ขั้นตอนนี้อาจจะ มีกระเด็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าพริกแกงกับกะทิเนาะ เวลามันจะแตกมันมันจะมีน้ำมันออกมานะคะ เราก็จะต้องระวังนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดน น้ำมันกระเด็นใส่มือได้นะคะ เราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เราก็ค่อยๆรวนพริกแกงไปนะคะ จนกว่า กะทิจะแตกมันแล้วก็พริกแกงหอมนะคะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆรวน ในขั้นตอนนี้เราค่อยๆเติมหัวกะทินะคะ เข้าไปนะคะ ทีละน้อยนะคะ แล้วก็ ผัดให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ต้อง ค่อยๆคนเรื่อยๆนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ไม่งั้นพริกแกงเราจะไหม้ก้นกระทะนะคะ ผัดจนกว่า หัวกะทิจะแตกมันนะคะ เดี๋ยวเราดูตอนกะทิแตกมันเลยนะคะ เราก็เติมหัวกะทิจนหมดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณครึ่งกิโลเนาะเราเติมจนหมดนะคะ แล้วก็ผัดให้หัวกะทิกับ ตัวพริกแกงอะค่ะเข้ากันนะคะ ต้องคนเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ ตัวพริกแกงติดก้นกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อนๆ ตัวพริกแกงเราจะได้แตกมันนะคะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้ แกงเราเริ่มแตกมันแล้วนะคะกะทิเริ่มแตกมันแล้วเนาะเราก็ค่อยๆคนนะคะ โดย เราจะนำ ตัวไขกะทิที่เราต้มไก่ไว้เมื่อกี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เนาะ มาค่อยๆทยอยใส่นะคะ นี่นะคะ เราค่อยๆทยอยใส่นะคะ ขั้นตอนนี้ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ เหมือนตอนที่เรารวนพริกแกงกับหัวกะทินะคะ เราต้องค่อยๆใส่แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆเติมทีละน้อยนะคะ แล้วก็คน ตัวหางกะทิกับตัวพริกแกงที่เราผัดไว้อะค่ะ ให้เข้ากันนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้พริกแกงเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ไม่ให้ไหม้ติดก้นกระทะนะคะ ค่อยๆเติมทีละน้อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวให้ได้ที่แล้วนะคะ เนื้อไก่เราก็ซึมซับเอาน้ำแกงเข้าไปแล้วเนาะ เราก็เริ่มใส่นี่ได้เลยค่ะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้นี้นะคะ วิธีการทำคือเราไปล้างให้สะอาด แล้วก็ต้ม น้ำทิ้งก่อนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดอีกครั้งนึงนะคะ เพื่อกันการขมของหน่อไม้นะคะ แล้วก็ไม่ให้มันเปรี้ยวจนเกินไปนะคะ เราใส่เข้าไปเลยนะคะ หน่อไม้นี่เราซื้อมาประมาณครึ่งกิโลนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ต้มอีกสัก เคี่ยวไปอีกสักระยะนะคะ เพื่อให้ตัวพริกแกงเข้าเนื้อหน่อไม้นะ เสร็จแล้วเราทำการ ใส่โหระพาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ โหระพาที่เราล้างแล้วเราเด็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เข้าได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงไก่หน่อไม้ เราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ เรามาตักใส่จานกันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ